อุ๊ยชัดเจนแล้วแอฟทักษอรตอบกลับคอมเมนต์นนกุลชานนท์เอาไว้แบบนี้ด้านแฟนคลับเขินตัวบิด รุมแซวกันหนักมากต้องบอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างรอลุ้นให้ขยับสถานะจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง สำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรและนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ ซึ่งทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์คอมเมนต์กันไปมาอยู่บ่อยๆจนแฟนๆถึงกับอดใจเก็บเสียงกรี๊ดไว้ไม่ไหว อีกทั้งก่อนหน้านี้ด้านนนกุลก็ยังโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดแอฟลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย แอฟตอบกลับนนกุลหรืองานนี้มีเปิดตัวเนื่องจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแอฟก็ได้ออกมาโพสต์ภาพชวนขนหัวลุกต้อนรับเทศกาล ฮาโลวีนพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า I'm not gonna hurt you เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Halloween งานนี้ด้านนนกุล ก็ได้คอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวว่าอย่ามาหลอกนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นแอฟก็ได้ตอบกลับชวนเขินเอาไว้ว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกอีโมจิหนาแลบลิ้น งานนี้แฟนคลับแห่กรูเข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำอาทิไอรุ่นนี้รักจริงค่ะไม่มีหลอก เปิดตัวชัดเจนนนหลอกให้หลงละสิโอ้ยพ่อคุณรุ่นนี้รักจริงค่ะไม่มีหลอก เอ๊ะน้องนนหมายถึงหลอกอย่างไงฮั่นแน่ไม่หลอกหลอกรักเลยเป็นต้น